สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม 2564 ครับ อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
กลับมาติดตามเรื่องราวฟุตบอลต่างประเทศนะครับ แล้วก็แน่นอนครับวันนี้นะเพื่อเป็นเกียรติแก่รอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม
นะที่จะมีขึ้นในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนวันเสาร์
ใช่ครับ
นะปีเตอร์โบ๊ทระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับเชลซีนะบทสรุปสำหรับฤดูกาลนี้ว่าใครที่จะได้เป็นเจ้ายุโรป
เพลงมา
ตื้อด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 ื้อโอ้โห ได้ยินเพลงแล้วรู้สึกขลังมาก
ขลัง
นะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นคู่เดียวเลย
ครับ
นะเราไม่เคยทำปรีวิวแบบคู่เดียวมาก่อน
ใช่ฮะ
อืม
วันนี้เราจะเป็นแบบคู่เดียวเน้นๆแต่ต้องบอกว่าเนื้อหาที่เอามาฝากเนี่ยมีทุกแง่มุม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะ ครบถ้วนทั้งหมดความพร้อมสภาพทีมบทสัมภาษณ์เรื่องราวที่น่าสนใจการเอา key man มาประชันกัน
ใช่ฮะ
ใครที่ต้องจับตามองกันบ้างในนัดนี้วันนี้เราเก็บมาฝากทั้งหมดเลย
ใช่ครับผม
นะแต่ว่าก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับโค้ชแอ๊ก
อืม
ให้จัดการก่อนเลยสักหนึ่งอึกก่อนเข้า
นี่
ขอ
รายการ
เสียงครางว่า
หืม
ยูฟ่า
<laughs>
กูนึกถึงโฆษณาในเว็บไซต์เลย ยูฟา
ยูฟ่า
ยูฟา
โอ้โห
นี่ทำอะไรก็ได้เลยนะตอนนี้
ได้ตามสั่ง
ใช่
ได้ตามสั่ง
เออ
นะครับโอเคครับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะไปดูโปรแกรมกันก่อนครับ
ครับ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับก็ 29 พฤษภาคมนะหรือว่าคืนวันเสาร์นะครับในเวลา
อืม
2:00 นแมนซิตี้ครับจะเจอกับเชลซีแข่งขันที่สนามเอสตาดิโอโดราเกาในโปรตุเกส
บ้านปอโต้
บ้านของปอร์โต้นั่นเองนะครับก็เกมนี้เนี่ยจะ จากที่สื่อให้ข้อมูลก็คือจะมีแฟนบอลเนี่ยเข้าชมเกมในสนามด้วย
ครับ
ตัวเลขอยู่ที่ 16,500 คนนะครับน่าจะเป็นกลุ่มแฟนบอลที่เยอะที่สุดในช่วงโควิด -19 แล้วแหละ
อืม
ใช่
ที่เข้าไปก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีของเกมนัดชิงนะเพราะว่าเราจะไม่ได้แบบดูบอลแบบเงียบเหงาอีกแล้ว
ครับ
ไม่ต้องมาใช้ซาวสังเคราะห์อันนี้ซาวแท้ๆแล้วคนเยอะเลยนะเป็นหมื่นกว่าคน
ถูก นะครับ แล้วส่วนแบ่งสัดส่วนเนี่ยคือน่าจะทีมแต่ละทีมเนี่ยก็คือฝั่งละประมาณ 6,000 นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นแฟนบอลท้องถิ่น
อืม
ใช่
นะที่อยู่ที่โปรตุเกสนั่นเอง
แต่ส่วนใหญ่แฟนท้องถิ่นก็ขายต่อให้แฟนแต่ละทีมอีกที
ครับผม เพราะว่าก็มีแฟนแต่ละทีมที่บินไปเพิ่มแล้วก็ไปซื้อ
เขาก็อยากจะได้
เออ
ก็เป็นเรื่องของ demand supply
นะครับ
ครับผม
อ่า
ส่วนเรื่องของ head to head เนี่ยเมื่อกี้ขึ้นสถิติไปแล้ว5นัดหลังสุดซิตี้ชนะ2เชลซีชนะ3
อืม
ใช่ครับ นี่ก็คือโปรแกรมจะได้ไม่พลาดนะว่าเตะกันกี่โมงถ่ายทอดสดยูฟ่าทีวีเนาะ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยเรามาดูผลงานแล้วก็ head to head ของทั้งสองทีมกันหน่อยต้องวัดกันหน่อยว่าการเจอกันช่วงหลังเป็นยังไงผลงานเป็นยังไงนะครับ ดูอันข้างบนก่อนนะครับอันข้างบนเนี่ย previous meeting เนี่ยคือ head to head นั่นแหละนะครับถ้านับเอา 5 นัดหลังสุดอย่างที่บอกว่าเป็นช่วงหลังเนี่ยเป็นเชลซีที่ชนะได้เยอะกว่านะชนะไปถึง 3 แล้วก็แมนซิตี้ชนะ 2 ครั้งหลังสุดเป็นเชลซีที่ชนะนะครับก็คือ FA คัพรอบรองชนะเลิศแล้วก็ล่าสุดเลยก็เพิ่งชนะในลีกมา 2-1 แต่ว่าถ้าย้อนไปครั้งที่ 6 นู่นเลยเมื่อปี 2019 อันนั้นเคยเสมอกัน 0-0 ในฟุตบอลลีกครับ
รอบชิงแต่ว่าเป็นแมนซิตี้ชนะจุดโทษ
รอบชิง อันนั้นเสมอกันรอบชิง
นัดแจ้งเกิดเกป้า
เจอกันชอบเสมอนะเวลาถ้าเป็นรอบชิงทีนี้เนี่ยอันข้างล่างครับคือผลงาน 5 นัดหลังสุดจริงๆในทุกรายการก่อนที่ซีซั่นจะปิดมาก่อนหน้านี้เนี่ย จะสังเกตว่า ทั้งสองทีมมีสะดุดกันให้เห็นเหมือนกันนะอย่างเช่นแมนซิตี้เนี่ยมีสะดุดแพ้ไป2นัดแล้วก็ชนะไปถึง4จาก6เกมหลังสุดส่วนเชลซีเนี่ยมีสะดุดแพ้ไป3นัดเลย นัดปิดสุดท้ายเนี่ยก็มีแพ้วิลล่ามานะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นมีแพ้อาร์เซนอลกับแพ้เลสเตอร์ ก็เรียกได้ว่าฟอร์มไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าโอ้โหไร้พ่ายมาจนถึงนัดสุดท้ายก็มีสะดุดกัน
ใช่ครับทีนี้เรามาดูเรื่องของสภาพทีมกันบ้างดีกว่าครับว่าแต่ละฝั่งเป็นยังไงกันบ้าง
อืม
ฝั่งเชลซีของกุนซือโทมัสทูเคิลแล้วกันนะครับก็พวกเขามีข่าวดีครับเพราะว่า2 key man อย่างเอ็นโกโลกองเต้ที่เจ็บตั้งแต่ตอนเกมลีกเจอเลสเตอร์แล้วก็เอดูอาร์เมนดี้ที่เจ็บในเกมลีกนัดสุดท้ายที่แพ้วิลล่าปรากฏว่าทั้งคู่หายทันนะครับบินไปโปรตุเกสด้วยนะครับ confirm รายชื่อ25คนออกมาแล้วลงสนามได้แน่นอนนะครับพี่เต้แกก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าผมก็เหนื่อยเป็นนะเอาจริงๆอ่ะแต่ว่าต้องชมทีมงานทีมแพทย์ที่แบบว่า
อืม
อืม
จัดสรรวางโปรแกรมเวลาในการเรียกความฟิตได้ดีก็เลยทันแน่นอนส่วนเมนดี้ก็ลงสนามได้เช่นกันของแมนซิตี้เนี่ยช่วงก่อนปิดซีซั่นแอบลุ้นเล็กๆตรงอิลคายกุนโดกันเควินเดอบรอยพวกนี้ถูกไหมครับแต่
อ๋อ อืม
อืม
สุดท้ายไม่มีปัญหาครับลงเล่นได้แน่นอนครับเพราะว่าอย่างนัดสุดท้ายของซีซั่นเนี่ยเดอบรอยกลับมาแล้วถูกไหม
นี่ เนี่ย
ครับ
ยิงไกลอย่างสวยเลยเพราะฉะนั้นนี่คือนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเวอร์ชั่นที่ full team ทั้งสองฝั่ง
เออ
ไม่มีใครติดโทษแบนแล้วก็ไม่มีใครบาดเจ็บ
สุดยอด
key man ลงกันครบแบบ 100% ครับ
อันนี้คือสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นนะเพราะว่ารอบชิงอ่ะเราคาดหวังถึงเกมที่สู้กัน
เออ คือภาพ อืมอืม
อย่างดีที่สุด
ใช่
แล้วขุมกำลังมาแบบเพียบพร้อมแบบนี้เราจะเห็นการจัดทีมหรือว่าการแก้เกมที่แบบแลกกันแบบหมัดต่อหมัดแน่นอน
คือน้อยครั้งนะที่จะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะต้องมีคนนู้นคนนี้เจ็บแต่ว่าพอมันพร้อมอย่างเงี้ยมันเท่ากับว่านี่คือชุดที่ดีที่สุดซัดกันมันดูแล้วสนุก
น้อยมากน้อยมาก ถูกต้อง
เออ
นะอ่ะทีนี้ครับเรามาเริ่มกันที่ line up ก่อนนะก็ จากการคาดการณ์ของสื่อละกันนะอย่างที่เรามาตลอดก็คือเว็บไซต์ของ WhoScored
อืม
นะครับเรามาดูซิว่าเขาคาดการณ์อย่างไรบ้างนะฝั่งของแมนซิตี้ครับ 4-3-3 เอเดซอนโมราเอสเฝ้าเสานะครับ back four ครับทางซ้ายซินเชนโกทางขวาวอลเกอร์คู่เซนเตอร์ก็เป็นดีอาร์ตกับสโตนมิดฟิลด์มีกุนโดกันโรดี้ แบร์นาโดซิวาแล้วก็แนวรุกนะครับฟิลโฟเดนเควินเดอบรอยเป็น false nine แล้วก็ริยัตมาเลสเป็นปีกขวา
โอ้นี่คือ 11 ตัวจริงที่น่าจะดีที่สุดณตอนนี้ที่เป๊ปจัดในช่วงหลัง
อืม
ถูกต้องนะส่วนฝั่งของเชลซีนะครับ WhoScored ก็คาดว่าน่าจะเป็น 3-4-2-1 นะครับเอนูอาร์เมนดี้เฝ้าเสาแนวรับครับมีเซซ่าอาร์สปิริเกตานะครับเตโกซิวาแล้วก็อันโตนิโอรูดิเกอร์นะวิงแบ็ก2ฝั่งครับริสเจมนะกับเบนชิเวลแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นจอร์จินโยกับกองเต้แนวรุกครับมีซีเยกเมาส์แล้วก็แวนเนอร์พีเตอร์บอยครับคิดว่ายังไงครับซีเยก
เอาถ้าเกิดจะให้วิเคราะห์นะครับ ตัวรุกเนี่ยดูทรงแล้วถ้ามาเซตนี้คือโทมัสทูเคิลน่าจะเชื่อใจเรื่องของความถูกโฉลก
อืม
เพราะว่าเวลาที่เชลซีเจอกับซิตี้2นัดหลังสุดที่ชนะได้อะซีเยกจะเล่นดี ซีเยกเป็นคนยิงประตูชัยในรอบรอง
อืม
FA ครับ
อืม
แล้วก็เกมลีกเนี่ยเป็นคนยิงตีเสมอได้ ส่วนติโมแวร์เนอร์ก็จะมีส่วนกับประตูเสมอเวลาเจอกับแมนซิตี้
เล่นแล้วชอบ assist
เพราะฉะนั้นอันนี้คือจัดแบบถูกโฉลก แต่ถ้าเกิดอีกเซตหนึ่งที่เขาคาดการณ์กันก็คือ อาจจะใช้ระบบ false nine ก็ได้ คือไคฮาวเวร์ตยืนเป็น
อืม
false nine อีกคนนึงเป็นเมสันเมาส์
อืม
แล้วก็อีกคนนึงแย่งกันระหว่างพวกคริสเตียนพูลิซิชกับตีโมแวร์เนอร์
อืม
ต้องดูครับว่าโทมัสทูเคิลจะวางยังไง
เข้าใจ
แต่ว่าคู่กลางผมว่าน่าจะเป็นมาเตโอโควาซิชก่อนจอร์จินโย
อืม
แล้วก็ตรงวิงแบ็คขวาให้จับตาให้ดีครับว่ามันไม่แน่ครับ อาจจะสลับกันก็ได้ อาจจะเป็นเจมส์ไปยืนเป็นเซนเตอร์ตัวขวา และเดฟไปยืนเป็นวิงแบ็คขวาก็ได้
อ๋อ
เพราะช่วงหลังโทมัสทูเคิลชอบเอาริสเจมส์ไปเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวขวาครับ เนื่องจากว่าเดฟเนี่ยความเข้าใจเกมสูงแต่ speed เหลือน้อยนะครับ อายุเยอะตามพวกตัวเร็วๆไม่ค่อยทัน
อืม
ส่วนเจมส์ยังหนุ่มอยู่ เอาไปตามพวกตัว speed เร็ว
คืออารมณ์แบบว่าถ้าสมมติวิงแบ็กลอยสูงเนี่ยให้ถอยลงมาบางทีถอยไม่ค่อยทันถูกไหมถ้าเป็น
ๆใช่ใช่
ถ้าหมายถึงว่าเซนเตอร์จะวิ่งตามไม่ทัน
ถ้าเกิดว่าถ้าเดฟเป็นเซนเตอร์ตัวขวาเนี่ย
โอเค
บางทีแบบจังหวะที่เขาต้องเติมขึ้นไปช่วยเกมรุกใช่ไหมครับ
โอเค
กลับมาไม่ค่อยทัน
เข้าใจแล้วเมื่อกี้สมองผมกลับนิดนึง
เลยใช้เจมส์เล่นแต่ว่าข้อเสียของริสเจมส์ก็คือเรื่องของการยืนตำแหน่งแล้วก็การออกบอลที่บางทียังขาดความปราณีต
โอเคฮะก็เรียกได้ว่าจัดเต็มแน่นอนแล้วของแมนซิตี้
อืม
ใน2นัดที่เจอกันยังไม่เคยจัดชุดเต็มขนาดนี้นะครั้งนี้ก็คือก็คงแบบเอาอ่ะก็เป๊ปก็พูดเอาไว้นี่ว่า
ใช่ครับ
อืม
รอบนี้มันไม่เหมือนกับ2นัดที่ผ่านมาครั้งนี้เป็นนัดชิงก็อยากจะแก้ตัว
เออ นี่มันรอบชิงนะ
ถูกต้องเป๊ปบอกเองเลยว่ามันคนละรายการกันแล้ว แล้วก็นัดนี้คือเป็นนัดที่เขาบอกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้โห
เขาพูดอย่างนี้เลย
น่าจะสนุก
สนุกแน่นอน
ทีนี้ครับ ทีนี้เรามาดูบทวิเคราะห์จากสื่อบ้างว่า
ครับ
key man หรือจุดไหนที่มันน่าจะเป็นจุดที่ต้องวัดกันในสนามแล้วมันจะมีผลต่อการตัดสินเกมนี้
อืม
อืม
3 ข้อด้วยกันที่มาจากสื่ออย่าง The Top Flight ซึ่งเป็นสื่อในเครือของ 90 มิลเว็บไซต์ดังเจ้าหนึ่งเหมือนกัน
อืม
เขาก็ให้มาดังนี้เอาจุดแรกครับเขาบอกเมสันเมาส์จับตาดูให้ดีกับการดวลกับผู้เล่นมิดฟิลด์ตัวรับของฝั่งแมนซิตี้
ครับ
เขาบอกว่าเมาส์คือหนึ่งในผู้เล่นที่ปีนี้เป็นเดอะแบกของแมนซิตี้แล้วก็ฟอร์มดีที่สุดเลยนะครับ
ของเชลซี
ของเชลซีแล้วก็รอบรองชนะเลิศก็ยิงเรอัลมาดริดมา แล้วก็ถ้าตามตำแหน่งแล้วเนี่ยกองกลางตัวรับของฝั่งแมนซิตี้ก็จะต้องมีช็อตที่ต้องดวลกับเมสันเมาส์อยู่แล้ว แฟร์นันดินโญ่หรือว่าโรดี้คนใดคนหนึ่งจะต้องได้ลงเล่นเกมนี้แต่ว่าถ้านับเกมเล็กที่ 2 ที่แฟร์นันดินโญ่เจอกับเปแอสเชวันนั้นแฟร์นันดินโญ่ได้ลงแทนโรดี้เฉยเลย
อืม
ดังนั้นก็ไม่แน่ว่าจะเป็นใครลงเล่นนะครับ ในการเจอกันทั้ง2ครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเจอโรดี้หรือเจอ แฟร์นันดินโญ่ก็ตามเมาส์ป่วนมิดฟิลด์ตัวรับได้ดีมากๆทำให้แมนซิตี้เสียฟาวล์เยอะมากๆต้องรอดูว่าการเจอกันรอบนี้แมนซิตี้จะปิดเมสันเมาส์อยู่ไหม
อ
อืมื
ม
ก็ถ้าเอาจริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดเราดูจาก line up เบื้องต้นน่ะ คนจะคิดว่าเมาส์ยืนเป็นตัวรุกแดนบนแน่นอนถูกไหมครับ
อืม
แต่จากที่ดูมาตอนที่เจอกันใน FA คัพอ่ะเมสันเมาส์เวลาเจอกับแมนซิตี้อ่ะเขาเล่นเป็น8กึ่ง10ครับ
เข้าใจถอยลงมาด้วย
คือ เวลาเล่นเกมรับนะเมสันเมาส์จะถอยลงมายืนกับกองเต้แล้วก็จอร์จินโญ่เป็น3มิดฟิลด์ตรงกลาง
อืม
ซึ่งอันนั้นคือช่วยเกมรับเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะเมสันเมาส์ไม่ได้เจอกับแค่พวกกองกลางตัวรับอย่างเดียวบางทีเมสันเมาส์ต้องไปช่วยไล่บอลมิดฟิลด์ของซิตี้คนอื่นๆด้วยอย่างเช่น
อืม
เข้าใจ
อย่างพวกกุนโดกันพวกนี้อย่างพวกแบร์นาโดซิลวาพวกนี้เมสันเมาส์ต้องไปไล่ตามประกบพวกนั้นด้วย
อืม คือ คงมีเจอกันบ้างแต่ก็ไม่ได้ต้องดวลกันตลอดทั้งเกม
ใช่แต่จังหวะที่เมสันเมาส์อาจจะเติมขึ้นไปเนี่ยตัวรับก็อาจจะต้อง
อืม ใช่
คอยมาตัดให้อยู่
อืม
ช่วงง่ายๆเอาง่ายๆตอนที่ไม่มีบอลน่ะเมาส์น่าจะต้องไปเจอกับพวกกุนโดกันหรือแบร์นาโด
อืม
แต่ถ้าเกิดเชลซีได้ครองบอลน่ะเมาส์ต้องไปเจอกับกองกลางตัวรับของแมนซิตี้นั่นเอง
ถูกต้อง
อืม
นะครับทีนี้ครับอีกหนึ่งหัวข้อที่ต้องคุยกันก็คือเรื่องของ key man อันดับหนึ่งของทั้งสองทีมครับฝั่งซิตี้ต้องส่งเควินเดอบรอยเข้าประกวดนะครับแล้วก็ฝั่งของเชลซีเป็นเอ็นโกโลกองเต้นะครับเดอบรอยกับกองเต้คือคู่ที่จะดวลกันแล้วก็พูดได้เต็มปากว่าเป็น2แข้งที่ดีที่สุดในโลกในตำแหน่งของตัวเองเลยนะ
ครับผม
คือถ้าพูดถึงกองกลางตัวรุกเบอร์หนึ่งของโลกตอนนี้คนนึกถึงเควินเดอบรอย
อืม
พูดถึงกลางรับคนก็นึกถึงเอ็นโกโลกองเต้แมนซิตี้ปีนี้ครับหลายๆนัดเล่นโดยไม่ได้ใช้หน้าธรรมชาติแต่เอาเควินเดอบรอยไปยืนเป็น false nine ซึ่งทำผลงานได้ดีครับดังนั้นไม่ว่าจะมาแผนไหนดูแล้วโทมัสทูเคิลน่าจะสั่งให้เอ็นโกโลกองเต้
อืม
ตามเควินเดอบรอยแน่เพราะถ้าเกิดเอาไม่อยู่ขึ้นมาเนี่ยโหเควินเดอบรอยเนี่ยขยันยิงทีมเก่าเหลือเกิน
อืม
ยิงประตูใส่ทีมเก่ามาหลายลูกแล้วครับผม
แล้วก็ตามที่ฮูสกอร์บอกเขาให้เดอะบอยเป็น
ผมว่า
false nine ด้วย
false nine คือบทบาทของกองเต้ผมว่าเขาเป็นคนที่
ยังไง
ถ้าเราให้เรียกภาษาบ้านๆคือเล่นแบบ man mark เล่นแบบวิธีแบบประกบติดเป็นเงาอ่ะผมว่ากองเต้เป็นคนที่ทำในส่วนนี้ได้ดีมากๆแล้วคือคุณไม่ต้องห่วงว่า
จริง
เดอบรอยจะสอดไปทางไหนจะวิ่งสลับสับเพื่อเปลี่ยนกับเพื่อนคือกองเต้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาไปได้ทุกที่ของสนาม
จริง
เขาไปได้หมดจริงๆนะครับคือ ถ้าเกิดว่าเรามองว่ากองเต้ตัดเดอบรอยออกไปได้ ผมว่าโอเคมันก็จะช่วยเชลซีได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าไปให้สมาธิกับกองเต้ในการเอาไปปิดเดอบรอยคนเดียวอ่ะซิตี้ไม่ได้มีคนที่ปั้นเกมลุกได้คนเดียว
ซึ่งวิธีการแก้ไขของเป๊ป กวาร์ดิโอลาผมไปดูพวกช่องที่เขาวิเคราะห์แท็กติกเชิงลึก
อืมอืม
ของเป๊ปแล้วก็ทูเคิลนะที่เขาได้ license โค้ชด้วย
อ่า
เขาบอกว่าวิธีแก้ของเป๊ปที่ทำแล้วทูเคิลปวดหัวคืออะไรรู้ไหมครับ คือ drop ผู้เล่นตัวรุกแดนบน
อืม
ลงมา overload ตรงกลางสนามเชลซี
เพิ่มอีกคนหนึ่ง
นั่นแหละ
คือสมมติถ้าบางช่วงเดอะบอยลงมาล้วงบอลอยู่แล้วดวลกับกองเต้1ต่อ1มันยังสูสีกัน แต่บางครั้งเนี่ยเอาพวกตัวรุกใครก็ได้คนหนึ่งถอยต่ำลงมาเพื่อให้เกิดสถานการณ์2รุม1
ให้กองเต้โดนลุม
อืม
ใช่กองเต้จะได้แบบว่าจะตามเดอะบอยแต่อีกคนนึงก็โล่งลักษณะแบบนี้
ใช่ คือ ในโอกาสแบบนี้มันอาจจะได้เห็นเป็นแบบสถานการณ์ที่โฟเดน ลงมาช่วยเดอบรอย
ถูกต้อง
เป็นไปได้
ใช้ความคล่องตัว
มาเรสด้วย
มาเลสแล้วอย่าลืมว่าทั้งโฟเดนทั้งมาเลสอะถ้าคุณแบบแป๊บเดียวอะเขาพาบอลขึ้นสู่พื้นที่สุดท้ายได้แหละ
ถูก
ถูกต้องครับ
ด้วย
ต้องครับ
ถูกต้องครับ
ความเร็วของเขานะครับดังนั้นถามว่ามันเป็นตำแหน่งที่ดวลกันแล้วมันจะมีผลแน่นอนมันมีผลอยู่แล้วแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะมาโฟกัส
ใช่ จริง
กับการสู้กันของคู่นี้อย่างเดียวนะ
อืม
คุณต้องระมัดระวังส่วนอื่นด้วย
ใช่แต่อันนี้คือ key ที่ต้องดูจับตาดูเลยเพราะว่า
อืม
ถ้ากองเต้ทำได้ดีกว่า วันนั้นวันไหนที่กองเต้ถ้าเล่นดีสุดๆจริงๆเขาคือคุมทุกอย่าง
โอ้โหเหนื่อยครับใช่
แต่ถ้าวันไหนถ้าเป็นเดอะบอยที่ฟอร์มเข้าฝักคือเขาก็ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างในสนามเหมือนกันแบบจ่ายยิง
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ได้หมด
คือใครเล่นดีอ่ะฝั่งตรงข้ามเหนื่อย
นะครับ จริง
เท่านั้นเอง
แล้ว มันไม่ได้มีผลแค่เรื่องของรายการนี้เพียงอย่างเดียว สื่อต่างประเทศเขาก็เล่นประเด็นกันแล้วว่า ถ้าทีมไหนเป็นแชมป์เนี่ย key man ของทีมนั้นน่ะ มีลุ้นได้บัลลงดอร์ปีนี้ด้วย
จริงครับ
อืม
คือตอนนี้เต็ง1 2 3 เป็นพวกเลวันดอฟสกี้
อืม
เควินเดอบรอยสมมุติถ้าเกิดซิตี้เป็นแชมป์ UCL และเบลเยียมทำผลงานในยูโรได้ดีอ่ะเดอบรอยก็มีโอกาสได้
อืม อืม
จริง
ถูกไหมครับ หรือถ้าเป็นกองเต้พาเชลซีคว้าแชมป์ได้ แล้วกับฝรั่งเศสทำผลงานได้ดีในยูโรเอ็นโกโลกองเต้ก็มีโอกาสไปแย่งกับเลวันดอฟสกี้เหมือนกัน
จริง ทั้งคู่ต้องพยายามทำเพื่อทีมด้วยแล้วก็ทำเพื่อผลงานตัวเองด้วย
อืม
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่ง
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องราวของริยาดมาเลสดวลกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์
อันนี้ก็เป็นการเพิ่มหัวข้อสุดท้ายข้อที่ 3นะครับจาก90มิลนะเขาบอกว่าถ้าเราลองมองดูผลงานของมาเลสในช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ธรรมดานะฟอร์มฮอตมากๆนะครับมีประตูกับแอสซิสต์เนี่ยต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะรอบที่แล้วใน
ใช่ครับ อืม
UCL นี่แหละมาเลสยิงเปเชทั้ง2นัดเลย
จริง
ทั้งเย่าทั้งเยือนนะครับยิงไป3ลูกด้วยแล้วก็ปั่นป่วนแนวรับของเปเชดังนั้น
อืม
ใช่
เราอาจจะได้เห็นภาพเดิมที่อาจจะฉายซ้ำในเกมกับเชลซีคืออาจจะทำให้แนวรับของเชลซีเนี่ยรู้สึกปั่นป่วนได้ดังนั้นคนที่จะต้องรับผิดชอบนะครับก็คือโดยตำแหน่ง
อืม
นะเซนเตอร์ตัวซ้ายจะต้องดวลกับปีกขวาของคู่แข่ง
ใช่ครับ
นะครับรูดิเกอร์ครับจะต้องเข้ามาดูแลตรงส่วนนี้นะจะจัดการกับความเร็วความคล่องตัวแล้วก็ทักษะ ของมาเลสได้ดีขนาดไหน เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยนับตั้งแต่ที่ทูเคิลเข้ามาผมว่ารูดิเกอร์กลายเป็นคนละคนเลยนะ ในช่วงหนึ่งเขาเคยมีปัญหาช่วงหนึ่งเขาเคยแบบถึงขนาดที่ว่าโดน drop เป็นตัวสำรอง
เป็นเบอร์ 5 ของทีม
เป็นตัวเลือกมีข่าวจะโดนขายด้วยซ้ำไปแต่พอทูเคิลเข้ามานี่คือการกลับมาชุบชีวิตรูดิเกอร์จนกลายเป็นว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ไว้วางใจได้มากสุดของเชลซีตอนนี้เลยก็ว่าได้
ริโอบอกว่าตอนนี้เป็นกองหลังเบอร์ 4หมายถึงของพรีเมียร์ลีกนะ
<laughs> ไม่ใช่ของทีมนะ
ริโอเฟอร์ดินานด์บอกไม่ใช่ของทีมนะ
ดังนั้นเนี่ยนี่คือคนจะต้องดวลตำแหน่งกับมาเลสโดยตรง
เห็นภาพเลยเพราะยังไงมาเลสก็อยู่แถวๆฝั่งขวามีหุบเข้ามาตรงกลางก็จริงแต่
มีบ้าง
มันต้องมีในเกมแน่นอนที่ช็อตที่ต้องโดนกับลูดิเกอร์แต่ปีนี้ลูดิเกอร์พอทูเข้ามาที่ขวัญบอก
ดีขึ้นเลยครับ
ผมว่าเขาดูดีมากแล้วก็เขาเหมาะมากกับการไปยืนไอ้ตรงตัวตรงด้านริมเส้นอย่างเงี้ยเขาเร็วมากอย่างวันที่เจอลิเวอร์พูลเงี้ยโอ้โหลูดิเกอร์นี่เอาซาร่าอยู่หมัดเลย
อืม
คือผมว่ามันเหมาะเจาะกันคือเอาอย่างรูดิเกอร์ก่อนเนี่ยตั้งแต่ผมดูเขาเล่นกับเชลซีมานะช่วงเวลานี้คือช่วงที่เขาเล่นดีกว่าสุดกับเชลซีแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าอยู่มากี่โค้ชคอนเต้ซารี่แฟรงค์ลัมพาร์ดเล่นไม่ดีเท่าตอนนี้ครับตอนนี้คือตอนที่รูดิเกอร์เล่นดีสุดและในขณะเดียวกันผมว่าริยาดมาเรสตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เขาดีสุดกับแมนซิตี้เหมือนกัน
อืม
จริง
จริงๆผมว่าปีที่แล้วเขาเริ่มดีขึ้นเยอะนะเริ่มปรับตัวได้เริ่มเป็นตัวหลักแต่ปีนี้ผมว่ามาเรสก็ top form มากๆเหมือนกันคือ ถ้าเกิดวัดถึงตัวรุกของซิตี้เนี่ยผมว่าเดอบรอยน์คือมาเป็นอันดับหนึ่งถูกไหมครับแต่ผมว่ามาเรสกับโฟเดนเนี่ยฟอร์มดีพอๆกันเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่คนฟอร์มดีมาเจอกัน
อืม
อ่ะมาทีนี้ถึงช่วงท้ายสุดแล้ว
อ่า
ฟันธงสกอร์เอาใครก่อนดีเอาปีเตอร์โบ๊ทไหมเพราะว่าปีเตอร์โบ๊ทน่าจะคิดวิเคราะห์มาจากบ้านแบบโอ้โหหลายตลบแล้ว
อ่ะผมก่อนเลยนะครับ คิดวิเคราะห์นะแล้วก็ นัดชิง UCL ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนแล้วกันครับว่าผมไปเปิดเช็คพวกสื่อดังมาครบแล้ว ว่าแต่ละสื่อให้ยังไงกันบ้าง Who Score Sport Mo Evening Standard ให้ซิตี้เฉือน1ลูกทุกคน
อืม อืม
ทุกสื่อเลยเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่แปลกใจถ้าเกิดว่าหลายคนจะมองว่าซิตี้ดูเป็นต่อเล็กๆซึ่งผมก็มองว่าซิตี้ดูเป็นต่อเล็กๆจริงๆนะถ้าดูจากผลงานในลีกดูจากผลงานในประเทศไม่แปลกใจที่สื่อเขาจะให้ทางซิตี้เหนือกว่าแต่ทีนี้ครับบอลนัดเดียวครับบอลนัดชิงชนะเลิศผมว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้แล้วก็ที่ผ่านมาทูเคิลเวลาเจอกับเป๊ปเนี่ยผมว่าสู้กันสนุกตลอด
อืม
สื่อเขาใช้ว่าเหมือนการดวลหมากรุกกันคือแบบต่างฝ่ายต่างแก้ทางในเกมกันช็อตต่อช็อตช็อตต่อช็อตผมว่าน่าจะสนุกแล้วก็ตัวทูเคิลเคยบอกเองเลยว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของเป๊ปแบบศึกษามาแล้วก็สองคนในความสัมพันธ์ดีต่อกันก่อนเจอกันมีการคุยกันตลอดหลังจบเกมก็คุยแลกเปลี่ยนความรู้กันตลอดผมว่าสู้กันสนุกครับทีมหนึ่งสู้เพื่อแชมป์ยุโรปสมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสรส่วนอีกทีมหนึ่งก็สู้เพื่อแชมป์สมัยที่2ของตัวเองแล้วก็ทูเคิลปีที่แล้วอกหักมาเตียโกซิลวาปีที่แล้วอกหักมา
อืม อืม
ผมไม่ได้แอปสกอร์นะคืออย่างตอนนัดชิง
อืม
FA ครับผมก็ให้เชลซีชนะแต่แข่งจริงแพ้ถูกไหมครับแต่อันนี้ผมว่ามีโอกาสออกเสมอสูงจริงครับเพราะว่าผมดูแล้ว นัดชิงชนะเลิศจะเล่นแบบรัดกุมยิ่งกว่าเก่า คือตอนที่เจอกันมา 2 นัดหลังสุดก็รัดกุมแล้ว แต่นัดนี้ผมว่าจะรัดกุมมากกว่าเก่า แล้วเชลซีเวลาเล่นนัดชิง UCL จุดโทษทุกครั้ง
อืม
ปี 2008 เจอแมนยูดวลจุดโทษแพ้ ปี 2012 เจอกับบาเยิร์นดวลจุดโทษชนะ ผมคิดว่ามีโอกาสที่เชลซีจะดวลจุดโทษ 3 สมัยติดเลยครับ ผมว่าเสมอกัน 1-1 แล้วดวลจุดโทษอันนี้วัดกันที่ดวง
ความแม่น
วัดกันที่ความแม่นของคนยิง วัดกันที่มือกาว
ประตู
เอเดซอน แล้วก็เอดูอาร์เมนดี้ เป็นใครจุดโทษมันตอบยาก แต่ผมคิดว่ามีโอกาสไปถึงจุดโทษ
เอาไงขวัญ
ไม่ได้แบบเป็นกลางนะแต่ผมว่าเสมอจริงๆ
เข้าใจ อ่ะขวัญ มันเป็นไปได้ครับมันอาจจะออกเสมอได้อยู่แล้วอ่ะขวัญว่าไง หรือจะให้ผมก่อน
เอาคุณก่อนดีกว่าผมเป็นคนที่แบกรับความเสี่ยงมากที่สุด
คือ ผมรู้สึกเอาจริงนะการเจอกันในช่วง2ครั้งที่ผ่านมาที่เป็นเชลซีชนะผมรู้สึกว่าเกมมันสู้กันได้นะ เกมมันสู้กันได้แต่ผมแค่รู้สึกว่าในเมื่อเกมมันสู้กันได้มันสูสีจริงๆมันอาจจะออกได้ทุกอย่าง
อืม
แต่มันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ผมว่าขวัญอาจจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าไม่รู้นะ ว่าเป๊ปเนี่ยหลายทีแล้ว
อืม
เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมแพ้แบบว่าเขาจะไม่ค่อยแพ้ใครติดกันอ่ะ ผมรู้สึกว่า เผอิญมันมาเจอกันรอบที่3ดันเป็นนัดชิงถ้ามันเจอกันในลีกมันอาจจะแพ้มันก็แค่มีสิ่งที่แลกเปลี่ยนแค่3แต้ม
อืม
แต่อันนี้มันคือถ้วยแชมป์เลย ผมรู้สึกว่าจะเป็นแมนซิตี้ที่ดีกว่าเล็กๆแล้วด้วยความเครียดของเป๊ปอาจจะทำให้เฉือนชนะ ผมว่าอาจจะเป็นแมนซิตี้ที่ชนะ ผมว่าสกอร์ไม่น่าแบบยิงกันขาดมันแค่เฉือนเท่านั้นคุณภาพพอกันมากให้เป็นแมนซิตี้ชนะ 2-1 แท็กติกสู้กันได้เลยแต่แบบแค่ความเฉียบขาดบางอย่าง ที่แมนซิตี้อาจจะเหนือกว่าเล็กน้อย
ขวัญกำลังใช้ลูกคิดคำนวณ
ยากมากเลยนะ
แต่ยากจริงฮะ
คือคู่นี้มันเป็นอะไรที่แบบ คือยากจริงๆอ่ะถามว่าเชลซีทำได้ไหมก็มีโอกาสทำได้เพราะเขาก็แสดงให้เห็นมาแล้วใน2นัดที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ว่าเขารับมือกับเป๊ปได้ยังไงแต่ว่า จุดต่างเนี่ยก็อย่างที่เป๊ปให้สัมภาษณ์ไว้เลยคือเขารู้อยู่แล้วว่า ในเกมลีกอ่ะ ถามว่ามันส่งผลขนาดนั้นไหมตอนในเกมที่เจอกับเชลซีมันก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้นเพราะว่าต่อให้แมนซิตี้แพ้ในความรู้สึกของนักเตะในความรู้สึกของโค้ชเขาก็ยังรู้สึกว่าก็ยังไงก็แชมป์พรีเมียร์ลีก
เข้าใจ
นะครับส่วนฟุตบอลถ้วยโอเคมันน่าเสียดายแต่ฟุตบอลถ้วยในประเทศ ก็อย่างที่เราทราบกันมันไม่ใช่เป้าหมายหลักของเป๊ปอยู่แล้ว ลูกทีมเขาก็คงรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอก ก็บอลในประเทศอ่ะก็เคยได้มาแล้ว
แต่นี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ใฝ่หามานาน
ใช่อารมณ์มันจะต่างกันทันทีนะผมให้ลองนึกภาพ ถ้าเกิดว่าในเกมนี้เนี่ยเป็นเชลซีที่ขึ้นนำก่อนมันจะมีความแตกต่างจากในเกมลีกหรือว่าในเกมบอลถ้วยในประเทศที่เจอกันมาก่อนหน้านี้เลย
ครับ
ถ้าสมมุติว่าซิตี้โดนนำก่อน อารมณ์บรรยากาศจะต่างไปครับการเน้นของเป๊ปการจริงจังของลูกทีมมันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นดังนี้
อืม
ผมมองว่าจุดเนี้ยอย่างที่เป๊ปพูดถูกต้องเลยคือเขาจะทำให้เกมรอบชิงมันมีความต่างจาก2นัดที่เจอจนบางทีนักเตะเชลซีอาจจะรู้สึกแปลกใจไปเลยด้วยซ้ำไป
อืม
ผมว่าซิตี้ มีโอกาสเข้าวินนะพี่โบ๊ท
โอ้ฟันธงทุกอย่างมันมีความคิดเห็นแตกต่างกันได้อยู่แล้วครับทุกคนสามารถแสดงความเห็นกันได้
ผมว่าซิตี้มีโอกาสเข้าวิน
อืม
แล้วอาจจะเป็นแบบ ตีหัวเข้าบ้านเลยลูกเดียว
อืม
อืม
แล้วก็ ครองเกม
1-0เหรอคุณกำลังจะบอก1-0
ผมให้ 1-0 เลยเป็นรอบชิงที่แบบ
จริงๆ
ลุ้นระทึกและจบลงด้วยลูกเดียว
คือจริงๆอ่ะผมก็จะให้1-0แบบตอนแรกนะแต่ผมคิดไปคิดมาคือผมก็รู้สึกว่าจริงๆเชลซีอ่ะถ้าเล่นเกมรุกแล้วมีพื้นที่เยอะๆอะผมรู้สึกว่าแมนซิตี้เจอปัญหามาตลอดเลยนะกับการรับมือผมรู้สึกว่าเชลซีก็น่าจะยิงได้ลูกหนึ่ง
นั่นแหละผมก็คิดมุมนั้นแต่ผมคิดว่า
ผมก็เลยให้2-1
มันเป็นสิ่งที่เป๊ปเสียมาตลอดใน2เกมที่เจอกับเชลซีอ่ะแล้วเกมนี้เขาจะแก้ปัญหาตรงจุดนั้น
อ่า ใช่
แค่เสริมเข้าไปแค่นี้
รอดูฮะผมว่าออกได้ทุกหน้าจริงนะฮะ
อืม
ก็เชลซีก็ยังมีโอกาสนะคืออย่างที่บอกเป็นโบสล
นัดชิงชนะเลิศ
ครับ
องย้อนในปีที่ได้ UCL ครั้งล่าสุดเส้นทางมันไม่ได้ปูมาแบบนี้เลยนะ
คือตอนปี 2008 อ่ะผมยังรู้สึกว่าเป็นนัดชิงที่สู้ได้
เอ
แต่ว่าแพ้แต่ตอนปี
อ
2012 อ่ะเชลซีล่อแร่ตั้งแต่รอบ 16ทีมครับ
คือฟอร์มไม่ดีเลยซีซั่นนั้น
รอบรองเจอบาร์ซ่าเขาสู้บาร์ซ่าไม่ได้2นัดรอบชิงเขาสู้บาเยิร์นไม่ได้120นาทีแต่บอลนัดชิงมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ รอติดตามดูครับวันเสาร์นี้
ครับ
ตีสอง
ก็ถ้าเป็นแชมป์ ปีเตอร์โบ๊ทก็คงดีใจแบบมากๆครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้แชมป์ก็คงเสียใจคงร้องไห้หนักอยู่เหมือนกันแต่มันก็เป็นวัฏจักรของฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะก็ถ้าเชลซีเป็นแชมป์
ครับ
ผมก็คงจะมีความสุขแต่ถ้าเกิดซิตี้เป็นแชมป์ขึ้นมาก็แสดงความยินดีด้วย
นี่แหละคือเสน่ห์ของฟุตบอลมันมีสุขมีเศร้ามันจะมาสุขตลอดเวลา
ใช่ครับ
100% มันก็ไม่ได้
แล้วฟุตบอลมันไม่ได้จบแค่นี้ครับทุกอย่างมันดำเนินต่อไป
อืม
ปีใหม่ก็เริ่มใหม่
เรื่อย
ใช่
ฤดูกาลใหม่ก็กลับมานับหนึ่งใหม่
ๆใช่ครับผม
ทั้งสองก็คือต้องพูดว่าจริงๆทั้งสองทีมจริงๆแฟนแมนซิตี้ที่ฟังอยู่สมมุติถ้าเกิดพลาดแพ้นัดชิงมันก็ไม่ใช่จุดจบของโลก
ทุกอย่าง เป๊ปก็ยังอยู่สู้กับพวกคุณต่อ
เป๊ปก็ยังอยู่
ใช่
และเป๊ปอาจจะบ้าคลั่งแล้วไปซื้อตัวเพิ่มอีกใครจะไปรู้
อืม
ติดตามดูนะครับเอาใจช่วยทั้ง2ทีมเลย
ครับ สาธุ
ทั้งเชลซีทั้งซิตี้
อืม
ครับ
นะครับก็ขอให้จบลงด้วยชนะทั้งคู่แล้วกัน
ครับ
นะไม่ได้
ไม่ได้ดิ
ไม่ได้
<laughs> ฟุตบอลต้องมีแพ้มีชนะเอาให้เต็มที่นะครับก็ขอให้เป็นรอบชิงที่สนุกที่สุด
อืม
สำหรับแฟนบอลทุก
ใช่
ทั่วไปทุกคนแล้วกัน
ผมว่ามีหลายๆแฟนบอลทีมอื่นก็อยากดูนัดนี้มันเป็นนัดชิงชนะเลิศยูฟ่ามีแต่คนอยากลุ้นอยากดู
ใช่ ถูกต้อง
สั่นแน่ไม่รู้ว่าคุณเป็นไหมเวลาผมดูบอลนัดสำคัญตัวผมสั่นตลอด
เป็นมาก ตัวเก่งเลย
มันจะสั่นแบบต้องมีประตูเกิดสักลูกหนึ่งก่อนอะแล้ว
อืม
ใช่
มันจะหายสั่นนะ
นะครับอ่ะโอเคนี่คือทั้งหมดนะครับก็ฝากผู้สนับสนุนของเราเหมือนเดิมครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็นี่ครับ
ครับ
แคมเปญดีๆจากไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับก็คือเรื่องของ
ครับผม
Sportsmanship Award ครับรางวัลนักกีฬาที่มีน้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับทางไทยเบฟเนี่ยก็จะมีการประกาศรายชื่อออกมานะในทุกๆสัปดาห์
ครับ
สำหรับนักกีฬาไทยนะครับก็เข้าไปดูได้ที่ Facebook ของ Siamsport นี่แหละนะครับแล้วก็เลือกเอาไว้ในใจนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการเปิดโหวตอย่างเป็นทางการเนี่ยตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็มีนักกีฬาหลากหลายชนิดหลากหลายประเภทเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยคือคนให้คำตอบนี่คือช่องทางในการโหวตนะครับเข้าไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ใครเข้าไปโหวตเนี่ยคุณก็จะได้มีลุ้นเงินรางวัลนะจากทางบริษัทไทยเบฟด้วยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆนะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬา
อืม
Sportsmanship Award ก็มีจัดมาหลายปีแล้ว
อืม
ฝากเอาไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงหนังสือครับ
อืม
นี่ลีโอเนลเมสซี่ครับอัจฉริยะลูกหนังนะโดยพี่เจมส์ลาลิก้า
ชอบชอบคนออกแบบปกอะ
โอ้โห
ทุกเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับลีโอเนลเมสซี่เรื่องไหนที่คุณอยากรู้ตั้งแต่จุดกำเนิดเลยนะเรื่องของตอนเด็กเมสซี่เป็นยังไง
เออ อืม
อืม
อาการขาด growth hormone เนี่ยเป็นยังไง
อืม ตอนเมสซี่อายุ70เป็นยังไง
ยังไม่ถึงครับเอาอดีตก่อนนะอนาคตยังไม่รู้นะครับแต่ว่ารวบรวมเอาไว้ทั้งหมดแล้วในเล่มนี้นะครับ150
ยังไม่ถึง อ๋อ
บาท
ถูกมาก
นะทาง LINE แอดของ Siamsport ช็อปนั่นเอง
ครับผม
นะครับแล้วก็แจ้งด้วยครับใครที่เป็นคอหนังสือพิมพ์นะในเครือของ Siamsport นะครับ
ๆอืมฮึ
ก็สามารถไปสั่งจองหนังสือพิมพ์นะที่ 7-Eleven หรือว่าร้าน ขายหนังสือชั้นนำนะครับใกล้บ้านท่านได้เลยนะก็ทั้งสยามกีฬาสตาร์ซ็อกเกอร์สปอร์ตพูสปอร์ตแมนตลาดลูกหนังนะครับตอนนี้ทาง Siamsport เขามีการปรับจำนวนยอด
อืม
นะสื่อสิ่งพิมพ์ในเครืออยู่ก็ฝากด้วย
ครับ
ครับผม
นะอ่ะโอเคครับนี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะแล้วก็กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง